วันนี้จะขอพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกับทริปฟุกุโอกะ ห้า วัน สาม คืน ทริปนี้มีให้เที่ยวอิสระเต็มวันด้วยนะ จะไปที่ไหนกันบ้างตามไปดูกันเลย เริ่มต้นวันแรกด้วยการเดินทางจากประเทศไทยไปท่าอากาศยานฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น ถึงท่าอากาศยานฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สอง เริ่มต้นทริปด้วยการเดินทางสู่เมืองซาซากุริ ภายในเมืองซาซากุริเป็นที่ตั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสักการะบูชาพระครูไค ในปัจจุบันที่นี่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเยือนกันมากมาย และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนั่นก็คือ วัดนานโซอิน สถานที่สักการะบูชาพระพุทธรูปทองคำสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็ขอพาทุกคนไปชมพระนอน พระนอนที่นี่นะขนาดเท่ากับเทพีเสรีภาพเลย โดยเป็นพระนอนทองสำริดอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมีความยาวถึง สี่สิบเอ็ด เมตร และหนักกว่า สามร้อย ตัน พาทุกคนไปต่อกันที่ศาลเจ้ามิยาจิดาเกะ เป็นศาลเจ้าแห่งศาสนาชินโต ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน ภายในประกอบไปด้วยศาลเจ้าที่รวมกันอยู่ถึง แปด แห่ง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นั่นก็คือทางเดินหินขึ้นมายังศาล เมื่อหันกลับไปจะเห็นเป็นวิวพระอาทิตย์ซึ่งจะเป็นทางยาวทอดลงไปหาน้ำทะเล ที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของการถ่ายภาพที่จะได้เก็บความประทับใจอันสวยงามแน่นอน จากนั้นพาทุกคนไปถ่ายภาพด้านนอกปราสาทโคคุระ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองคิตะคิวชู ปราสาทแห่งนี้ก่อสร้างมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมการสร้างปราสาทของทั่วประเทศญี่ปุ่น ทุกคนก็จะได้ไปช้อปปิ้งกันที่ Outlet คิตะคิวชู ที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ล่าสุดของฟุกุโอกะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าได้เข้าพักที่เมืองชิคุโก ทุกคนจะได้ช้อปปิ้งกันที่โทสุพรีเมียมเอาท์เลทที่นี่จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ระดับพรีเมียมจนไปถึงระดับแบรนด์ท้องถิ่น เริ่มต้นเช้าวันที่ สาม ด้วยการขอพาทุกคนเดินทางไปที่ยูฟูอิน นี่เป็นเมืองออนเซ็นที่โด่งดังของจังหวัดออนเซ็นอย่างโออิตะ เป็นเมืองสวรรค์ของคนรักออนเซ็นที่ห้ามพลาดเลยนะ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมหมู่บ้านยูฟูอิน ที่นี่เป็นที่เที่ยวยอดฮิตที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพสุดชิคกันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้เลยนะ และใกล้ๆกับหมู่บ้านก็สามารถเดินทางไปชมความสวยงามของทะเลสาบคินริน เป็นทะเลสาบเล็กๆที่มีน้ำไหลลงมาจากน้ำพุร้อนทำให้น้ำในสระอุ่นอยู่ตลอดเวลา เดินทางไปต่อกันที่เมืองฟุกุโอกะ ไปเยี่ยมชมศาลเจ้าดาไซฟุเทมังกุ ที่นี่เป็นศาลเจ้าอายุเก่าแก่มากกว่าพันปี และเป็นแลนด์มาร์คหลักแห่งหนึ่งประจำเมืองฟุกุโอกะ พาไปเช็คอินแหล่งช้อปปิ้ง duty free shop ที่นี่รวบรวมสินค้าหลากหลาย มีทั้งเครื่องสำอาง อาหารเสริมในราคาพิเศษที่มีชื่อเสียงและเห็นก็ต้องรู้เลยว่ามาจากประเทศญี่ปุ่น จากนั้นไปต่อกันที่ห้างสรรพสินค้าลาลาพอร์ตที่นี่เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองฟุกุโอกะ shopping mall ที่นี่มีทั้งหมด ห้า ชั้น ทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับเสน่ห์ของอาหารคิวชูรวมถึงตัวเมืองฟุกุโอกะอีกด้วย และในวันที่ สี่ ทุกคนก็จะสามารถเที่ยวได้อย่างอิสระเลยเทนจินวาดหรือแหล่งช้อปปิ้งเทนจิน เรียกอีกอย่างว่า downtown area ของเมืองฟุกุโอกะ ย่านแห่งนี้จะเป็นย่านที่เปรียบเสมือนหัวใจของเมืองก็ว่าได้ แถมยังเป็นย่านที่มีความสำคัญมากๆของเกาะคิวชูเลย บอกได้เลยว่าสายช็อปต้องตาลุกวาว เนื่องจากย่านนี้มีสินค้าให้เลือกเดินชิลกันแบบจุใจสุดๆ และก็มีห้างเด่นๆมาแนะนำกันอย่างห้างคาแนลซิตี้ ตึกต้นไม้ ภายนอกจะมีอาคารดีไซน์แปลกตาเห็นปุ๊บสะดุดปั๊บ ตรงที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งตึก หรือถ้าอยากหาอะไรอร่อยๆทานง่ายๆก็แนะนำให้มาแถวๆเกาะลอยนาคาสุที่เรียกกันว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมร้านราเมงยาไต และก็ขอแนะนำถนนคนเดินคาวาบาตะ ที่นี่เป็นถนนคนเดินเส้นเก่าแก่ที่สุดของเมืองฟุกุโอกะ บอกได้เลยว่าแค่มาเดินก็อินไปกับบรรยากาศที่มีความคลาสสิกแฝงอยู่ได้เต็มเปี่ยมเลยทีเดียวสวนสาธารณะฟุกุโอกะเทนจินเซ็นทรัลพาร์คสวนสาธารณะกลางเมืองฟุกุโอกะ สถานที่พักผ่อนอยู่ติดกับย่านช้อปปิ้งเทนจิน ส่วนนี้มีชื่อเสียงมาจากในเรื่องการชมดอกซากุระตลอดทาง เดินต่อมาอีกก็จะพบกับฮาเรโนการ์เด้นอีสเทิร์นเวสเป็นสถานที่ที่เหมือนกับโอเอซิสในเมืองใหญ่ ได้มองชมสายน้ำใส สัมผัสสายลมเย็นที่พัดผ่านเข้ามาในสวนด้านในของตัวอาคาร เหมาะที่จะเดินพักผ่อนชิลๆ และยังมีกิจกรรมให้ชมมากมายตลอดทั้งปี ย่านฮากาตะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อราเมงฮากาตะ อีกหนึ่งสูตรราเมงที่มีชื่อเสียงเรื่องความอร่อยของญี่ปุ่น แต่นอกจากเรื่องความอร่อยแล้วขอบอกเลยว่าย่านนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจ มีกิจกรรมมากมายให้ครบครันทั้งเที่ยวชิมช็อปในย่านเดียว และย่านนี้ก็ยังมีวัดโทโจจิ พระครูไคผู้สำเร็จการศึกษาจากอาณาจักรถังประเทศจีนได้ก่อตั้งวัดโทโจจิ ภายในวัดมีเจดีย์ห้าชั้นสีแดงงดงาม และก็เดินทางมาถึงวันที่ ห้า เมื่อได้เวลาอันสมควรแล้วก็จะพาทุกคนเดินทางกลับกรุงเทพประเทศไทยกัน